สวัสดีกันด้วยนะครับวันนี้อยู่ในรายการ Review Center นะวันนี้ก็จะมารีวิว เครื่องฟังทะลุกำแพงจาก lazada นะครับ วันนี้ผมแกะกล่องจากไปรษณีย์ออกมาแล้ว มันก็จะเป็นอย่างนี้ เขียนว่า The Ear Listens นะกล่องก็ไม่มีอะไรบ้าง นี่ฮะ แล้วก็มาเปิดกล่อง เปิดกล่องจะมีอันนี้ผมแกะหมดเรียบร้อยแล้วนะ ผมเอามาเทส จะมี หนึ่งเลยเดี๋ยวผมเอากล้องขึ้นก่อน หนึ่งเลย เครื่องฟังทะลุกำแพง จะเป็นอย่างนี้ นะ นี่ตาเลยนะ อเมริกา อ่ะเดี๋ยวค่อยต่อไป ที่ชาร์จแบตพร้อมสายเคเบิล นี่ ที่ชาร์จแบตจะคล้ายๆ iPhone แต่มันไม่ใช่ของ iPhone นะ นี่ก็จะเป็นสายสีดำ สามหูฟังคลาสสิกสุดๆเมื่อมีเครื่องฟังแล้วต้องมีหูฟัง โอเคกล่องก็มีเท่านี้ปิดไป โยนทิ้งเนี่ยโยนไปเลย มาสนกับไอ้นี่ดีกว่าที่เรืองแสง อันนี้ก็จะเป็นปุ่มเปิดปิด นะฮะปุ่มเปิดปิด นี่ก็จะมีวันที่เราสั่งซื้อ นะ นี่ตรงนี้ก็ช่องใส่หูฟังช่องชาร์จแบต ต่อไปอันนี้ผมทิ้งไว้ก่อน สายชาร์จแบต ก็รูธรรมดาเหมือน iPhone ชาร์จแบตโทรศัพท์ได้นะ หูฟัง ก็หูฟังธรรมดา นะ ก็ เอาไปฟัง โอเคสนใจนี่ต่อ ไอ้เครื่องเนี้ย มันราคา788 บาท รวมทั้งชุดนี้หมดเลยนะ788 780ไม่ใช่88นะ มันสามารถจ่ายปลายทางได้ นี่ แล้ววิธีเปิดก็เนี่ยตรงเนี้ยเห็นรูไหมเป็นช่อง เล็กๆนะอันนี้ผมใช้โทรศัพท์เครื่องเล็กถ่ายนะเลยมันไม่ชัด แล้วก็หมุนกึก เนี่ยจะมีสีแดงมาแสดงว่าเราเปิดแล้ว เราทำการ หมุนปรับเสียงมันได้ดังเท่าไหร่สมมติจากดังสุดก็ปรับสุดเลยจากปานกลางก็ปรับครึ่งๆนี่ อย่างนี้ แล้วก็ไปฟัง นะเราไปฟังเหมือนเดิม ไปทีนี้ผมจะไปทดสอบในการฟังกันของไอ้เครื่องเจ้านี้นะเราปิดก่อน โอเค โอ้ยจะไหลสิ โอเคต่อไปเลยเดี๋ยวไปเช็คกัน พูดสิ
ฮัลโหล
สวัสดีครับ ได้ยินไหม
ไม่ได้ยินเลยครับ
ลองแทบใส่หูฟังหนึ่ง ปรับเสียงฝึกยัง
ปรับแล้วครับ ได้ยินแล้วครับ
โอเค พูดใหม่ สวัสดีครับ
ไม่ได้ยินครับ
อ่ะ พูดดังๆ พูดดังๆดังๆ
สวัสดีครับ อ๋อไม่ได้ยินครับ
สวัสดีครับ
โอ้ได้เริ่มได้ยินนะครับ ได้ยินหน่อยๆ
โอเค เอาพูดอีกครั้ง เอาดังๆเลย
เดี๋ยวผมขอปรับเสียงก่อน
สวัสดีครับ
ได้ยินชัดแจ๋วเลยครับ
โอเค
พี่ลองพูดมั้งดิ
ไม่ต้องหรอก จากเมื่อกี้ที่เรา test กันนะ ปรากฏว่าไอ้เครื่องเนี้ย มันได้กิน ก็ค่อนข้างดังนะ แต่ไม่ถึงกับดังมาก ไอตอนที่ไม่ดังมากอะ่ะ เพื่อนผมปรับเสียงไม่สุดนะ เลยมันไม่ดัง แต่ในแบบส่วนใหญ่จะดังค่อนข้างดังนะที่แบบไม่ใช่ดังมากนะ อันนี้ก็เป็นเทคโนโลยีหนึ่งนะเอาไว้ฟังเพื่อนล้อสมมติเพื่อนล้อที่โรงเรียนไปแล้วมากลับมาล้อที่บ้านอีกอยู่ห้องข้างๆกันเออก็อยู่เฮ้ยนู่นนี่นู่นนี่ได้ยินไปโรงเรียนตบแม่งเลยเอออย่างเงี้ย สำหรับวันนี้ก็ต้องขอจบรีวิว เครื่องฟังทะลุกำแพงเพียงเท่านี้สำหรับวันนี้ Review Center ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ